ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ใจกลางอโศกเลยค่ะ ทุกคนดูนี่สิคะ วิวสวยมาก และห้องนี้นะคะยังมีกระจกที่สูงและใหญ่มากค่ะ วันนี้นะคะ PropertyScout อยู่ที่ Celes Asoke ค่ะ พื้นที่โดยรอบของโปรเจกต์นี้นะคะ ได้แก่ Terminal ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย นิส International School ค่ะ จากโครงการใช้เวลาเพียงแค่ สอง นาทีนะคะ สามารถเดินถึง บี ที เอส อโศก และ เอ็ม อาร์ ที สุขุมวิทเลยค่ะ Facility ของที่นี่นะคะ ได้แก่สระว่ายน้ำ Fitness Residential Club และ Dressing Room ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เจ็ดสิบ ตารางเมตรค่ะ โซนแรกตรงนี้จะเป็นโซน living area เลยนะคะ ก็จะมีโซฟาให้ มีทีวีให้ค่ะ ต่อมาโซนนี้นะคะจะเป็นโซนของ dining area ค่ะ ก็จะมีที่นั่งสำหรับ สี่ ท่านเลยค่ะ และต่อไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซน cooking area ค่ะ สามารถทำอาหารกับทางครอบครัวได้เลยค่ะ ค่ะ ยูนิตนี้นะคะจะมีทั้ง hood แล้วก็มีเตาให้ สี่ เตาค่ะ มีเตาอบค่ะ และยังมีที่ชงกาแฟให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยูนิตนี้มีตู้เย็น built-in ให้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะพาทุกท่านไปชม private area กันค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะ จะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งเลยค่ะ แล้วก็มีตัว rain shower ให้ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กก่อนนะคะ ในนี้ก็จะสามารถใส่ตัว queen size bed ได้ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ตรงนี้จะมีเป็น artwork ตกแต่งสวยงามมากเลยค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นกระจกเต็มตัวสามารถเช็คตัวเองก่อนที่จะออกไปข้างนอกได้ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะจะเป็นที่เก็บของสามารถเก็บของได้เยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ชั้นเก็บรองเท้าและตรงนี้จะเป็นที่เก็บเครื่องซักผ้าค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงไฮไลท์ของห้องนี้แล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะพาทุกคนไปชมไฮไลท์ กดไลค์กดแชร์ให้ PropertyScout หน่อยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี้จะมีตัวอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ จะเป็นแยกโซนเปียกกับโซนแห้งค่ะ และห้องน้ำนี้นะคะมีความพิเศษอย่างหนึ่งค่ะ สามารถปิดเปิดตรงนี้ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ทางซ้ายมือนะคะ ตรงนี้จะเป็น walk-in closet ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ master bedroom ค่ะ สามารถใส่ตัว king size bed ได้สบายๆเลยค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกบานกว้างมากๆ สามารถรับชมวิวของอโศกได้อย่างสบายเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ห้องสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ และตั้งอยู่ในที่ที่ดีมากของกรุงเทพเลยใช่ไหมคะ ถ้าคุณชอบห้องนี้นะคะ PropertyScout เสนออยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ หากคุณสนใจห้องนี้นะคะ ติดต่อ PropertyScout ได้เลยค่ะ ก่อนเราจะจากกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ